Made by me แบบนี้ก็ทำได้พบกับพี่แววนักกำหนดอาหารวิชาชีพและเมนูที่ดีต่อสุขภาพอีกเช่นเคยค่ะ เมนูวันนี้เป็นอาหารสไตล์จีนนะคะ ซึ่งหารับประทานได้ยากขึ้นทุกวันทุกวันค่ะ ชื่อเมนูคือขนมผักกาดลูกสำรองค่ะ ส่วนผสมมีดังนี้นะคะ อย่างแรกคือพระเอกของเราลูกสำรอง ลูกสำรองจัดเป็นสมุนไพรซึ่งมีคุณค่าทางโภชนาการ แล้วก็มีคุณค่าทางยาด้วยค่ะ ลูกสำรองเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักนะคะ เพราะว่าเขามีใยอาหารสูงมากค่ะ ใยอาหารในลูกสำรองนะคะแบ่งเป็น2แบบค่ะ แบบละลายน้ำได้ ตัวนี้นะคะจะช่วยชะลอการดูดซึมไขมันและก็น้ำตาล ช่วยลดคอเลสเตอรอลและระดับน้ำตาลในเลือดของเราไม่ให้สูงจนเกินไปค่ะ เส้นใยอีกชนิดหนึ่งนะคะที่มีมากในลูกสำรองนั่นคือเส้นใยชนิดไม่ละลายน้ำชนิดนี้นะคะเหมือนไม้กวาดค่ะทำให้เราขับถ่ายได้เป็นปกติทุกวันเลยค่ะ สามารถป้องกันโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ลูกสำรองก็ยังมีโปรตีนอีกด้วยนะคะ ส่วนผสมต่อมานะคะที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือหัวไชเท้าค่ะ สงสัยไหมคะว่าขนมผักกาดทำไมใช้ไชเท้า เพราะปกติแล้วสมัยก่อนนะคะ เราจะเรียกไชเท้าว่าหัวผักกาดค่ะ ไชเท้าถึงแม้ว่าจะไม่มีรสเปรี้ยวนะคะ แต่ว่าอุดมไปด้วยวิตามินซีค่ะ ไชเท้า 100 กรัมนะคะ มีวิตามินซีถึง 22 มิลลิกรัมค่ะ นอกจากนั้นนะคะไชเท้าก็ยังมีใยอาหารค่ะ เมื่อนำไชเท้าและลูกสำรองมารวมกันนะคะ จึงทำให้เมนูขนมผักกาดลูกสำรองมีคุณค่าทางโภชนาการสูงค่ะ ในวันนี้นะคะพี่แววเพิ่มความกรุบกรอบโดยการใส่ถั่วลิสงต้มลงไปด้วย ถั่วลิสงต้มมีทั้งไขมันและโปรตีนที่ดี ส่วนผสมอื่นๆก็คือตัวแป้งค่ะ ตรงนี้ก็สำคัญค่ะ เพราะจะทำให้ไชเท้า ลูกสำรองและถั่วเนี่ยจับตัวกันได้ดีนะคะ พี่แววใช้แป้ง2ชนิดค่ะ ก็คือแป้งข้าวเจ้านะคะ 80 กรัม แป้งเท้ายายม่อมลดลงไป 50% เหลือ 40 กรัมค่ะสำหรับการปรุงรสนะคะ ปรุงรสด้วยเกลืออย่างเดียวค่ะ เกลือจะใช้ประมาณเศษ1/4ช้อนชา เหตุผลก็คือไชเท้าที่เราเห็นนะคะ พี่แววนำไปคั้นน้ำเพื่อลดความเฝื่อนความขมออกไป พี่แววใช้เกลือในการคั้นน้ำก็จะมีเกลือหรือโซเดียมติดอยู่ที่ไชเท้าค่ะ เพราะฉะนั้นในการปรุงนะคะ พี่แววจึงลดปริมาณเกลือลงไปค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ พี่แววจะใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปในชามผสมก่อนค่ะ หมดเลยนะคะ ปริมาณ 80 กรัมค่ะ แล้วก็แป้งเท้ายายม่อม 40 กรัม ตรงนี้นะคะพี่แววขอแนะนำว่าเราควรใช้มือของเรานะคะ บี้แป้งเท้ายายม่อมให้ละเอียดก่อนค่ะ และคลุกเคล้าให้เข้ากันอย่างนี้นะคะ เติมเกลือลงไปเลยค่ะ เศษ1/4ช้อนชาค่ะ เราลองใช้มือคนๆดูนะคะ ถ้าหากว่าแป้งไม่จับตัวเป็นเม็ดนะคะ เราก็จะใส่ตัวไชเท้าลงไปเลยค่ะ พี่แววใช้ไชเท้าประมาณ 300 กรัมนะคะ แล้วก็บีบอย่างนี้เลยค่ะ ขยำให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นนะคะจะทยอยใส่น้ำลงไปค่ะ ทีละช้อนนะคะ พอแป้งละลายดีแล้วนะคะเรารู้สึกว่าเวลาที่เรานวดไปรู้สึกต้านมือของเรานะคะก็แสดงว่าตัวของแป้งกับเนื้อไชเท้าเข้ากันดีแล้วนะคะเราก็จะใส่ส่วนผสมสำคัญนั่นก็คือลูกสำรองค่ะพี่แววใช้ปริมาณ200กรัมค่ะ แบ่งใส่ไปก่อนแบบนี้นะคะ เติมวุ้นสำรองไปจนหมดค่ะ เพิ่มน้ำเปล่าอีก1ช้อนโต๊ะค่ะ วิธีสังเกตดูว่าส่วนผสมใช้ได้คือเวลาที่เราคนไปรู้สึกว่าลื่นมือแล้วก็สามารถที่จะหมุนวนไปรอบอ่างผสมได้แบบนี้นะคะแล้วจับขึ้นมาก็จะมีแป้งอยู่เล็กน้อยค่ะเราจะเพิ่มโปรตีนแล้วก็เพิ่มไขมันเล็กน้อยโดยการใส่ถั่วลิสงลงไปนะคะ อันนี้จะต้มสุกแล้วนะคะ เราจะพักส่วนผสมนี้ไว้ประมาณ 10-15 นาทีค่ะหลังจากที่เราพักส่วนผสมไว้แล้วนะคะประมาณ 15 นาทีค่ะเขาก็จะเริ่มเซตตัวนะคะก็คือเหนียวนุ่มกำลังดีอยู่ในชามนี้เลยนะคะขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะนำเขาไปใส่พิมพ์เพื่อนึ่งค่ะเพื่อให้พิมพ์ร่อนออกมาง่ายนะคะพี่แววจะใช้น้ำมันพืชนะคะทาให้ทั่วพิมพ์แบบนี้ค่ะหลังจากนั้นก็จะตักส่วนผสมลงไปเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะตั้งน้ำให้เดือดค่ะ ระหว่างรอน้ำเดือดนะคะพี่แววจะนำถาดขนมค่ะใส่ไปในลังถึงค่ะ พอน้ำเดือดจัดนะคะเราก็จะตั้ง ลังถึงลงไปแบบนี้ค่ะ ใช้เวลานึ่งประมาณ 15-20 นาทีหรือจนกว่าขนมสุกนะคะขนมผักกาดลูกสำรองนะคะหลังจากที่พี่แววนึ่งนะคะรอให้เขาเซ็ตตัวแล้วก็รอให้เขาเย็นสนิทเลยนะคะพี่แววก็จะเคาะเขาออกมาจากพิมพ์ลักษณะก็จะได้แบบนี้นะคะเนื้อสัมผัสของเขาจะหยุ่นๆค่ะแป้งน้อยแต่อุดมไปด้วยทั้งไชเท้าแล้วก็ลูกสำรองนะคะ เมนูนี้นะคะเราสามารถที่จะเก็บเข้าตู้เย็นช่องฟรีซแบบนี้ได้เลยค่ะถ้าต้องการรับประทานนะคะก็แค่นำออกมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะรับประทานคู่กับน้ำจิ้มแบบนี้ก็ได้นะคะหรือเราจะไปผัดเป็นขนมผักกาดผัดก็ได้ค่ะ ขนมผักกาดผัดนะคะก็จะมีเครื่องปรุงนะคะคล้ายๆผัดไทยค่ะแต่ไม่หวานแล้วก็ไม่เปรี้ยวค่ะก็จะมีส่วนผสมของผักนะคะก็คือถั่วงอกใบกุยช่ายหรือต้นหอมก็ได้ค่ะและที่สำคัญจะต้องมีไข่ด้วยนะคะก็คือตัวของขนมผักกาดเองนะคะก็จะมีรสชาติอ่อนๆค่ะเราปรุงด้วยเกลืออย่างเดียวนะคะแต่พอไปผัดปุ๊บเนี่ยเราจะใส่เครื่องปรุงต่างๆทำให้มีรสชาติเข้มข้นขึ้นเพิ่มโปรตีนจากไข่และก็ใยอาหารจากผักค่ะ เมนูขนมผักกาดลูกสำรองเสร็จแล้วค่ะ เราเริ่มจากการที่เราทำขนมผักกาดก่อน จากนั้นพี่แววก็ไปผัดนะคะ ออกมาก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เมนูนี้เหมาะสำหรับทุกวัยในครอบครัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักค่ะ เพราะปกติแล้วขนมผักกาดที่เราซื้อตามท้องตลาดนะคะ จะมีปริมาณแป้งมาก แต่สูตรนี้ลดแป้งลงไปกว่า 50% นะคะ และยังเพิ่มใยอาหารจากลูกสำรองนะคะ จะทำให้รับประทานแล้วอิ่มเร็ว และใยอาหารยังช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลและไขมันอีกด้วยค่ะสำหรับผู้เป็นเบาหวานนะคะ สามารถนำสูตรนี้ไปใช้ได้เลยค่ะ แต่เวลานำไปผัดนะคะ ให้ลดปริมาณน้ำตาลลงไปค่ะซีอิ๊วหวานไม่ต้องใส่นะคะ เพราะจะมีปริมาณน้ำตาลอยู่เช่นเดียวกันค่ะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมระดับไขมันคอเลสเตอรอลนะคะ สามารถใช้ไข่แดงได้1ฟองค่ะ หรือจะเสริมเป็นไข่ขาวทดแทนก็ได้ค่ะ